มาอีกแล้ว มาอีกแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาตำอีกครก ครกนี้ครกที่นัวเติบพี่น้อง นัวคือเก่าทุกครกพี่น้อง ครกนี้ก็สิยั่วๆ นัวๆ พี่น้อง พริกกรอบๆ ของเรา โคเรโคเรลงไปพี่น้อง เขี่ยเขี่ย ตามด้วยบักเลนพี่น้อง เหมือนเดิม บักกอกลงไป อุปกรณ์หลักๆ ของการตำส้มตำ ก็สิมีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง น้ำปลาแดกของเฮาก็ใส่ลงไป ใส่ลงไป ปลาแดกบ่ได้ฟิกเด้อพี่น้อง ก็ตำ มียี่ห้อหยังก็ใส่ยี่ห้อนั้นล่ะพี่น้อง เหลือแต่สิต้มเองพี่น้อง คันได้ว่าง ก็เคยต้มกินอยู่เด้พี่น้อง แต่กี้เคยต้มอยู่ ก็เหม็นไปฮอดพุ้นล่ะพี่น้อง แปดบ้านพุ้นล่ะ <laughs> ก็เลยทันได้ตำ บ่ทันได้ต้มอีกจักเทื่อพี่น้อง ซาวตำบักหุ่งลงไปพี่น้อง ซาวบักหุ่งลงไป บักถั่วไปกินกับพี่น้อง จักหน่อยหนึ่ง จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่ากำหนึ่งพุ้นเด้ล่ะพี่น้อง <laughs> เพื่อความแซ่บในการประกอบอาหารพี่น้อง สีสันงามตาพี่น้อง นัวเผ็ดยั่วมากแม่ แซ่บนัวที่สุดพี่น้อง นัวอีกแล้ว ครกนี้นัว รับประกันความนัวพี่น้อง โคเรโคเร เตรียมพร้อมในการซิมพี่น้อง ตักมาจวดพี่น้อง พี่น้อง คนอีสานอีหลีต้องจั่งซี้ ต้องเอาออกจากสากเป็นเด้พี่น้อง ยามตำเสร็จแล้วอะ รับประกันแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ลองใส่ถาดพี่น้อง ถาดน้อยๆ อำลำอำลำพี่น้อง แซ่บนัวคือเก่า น้ำปลาแดกไหลออกยาวๆ จากตัวเส้นมะละกอพี่น้อง ข้าวปุ้นลงมาซาวใส่จักหน่อยพี่น้อง แซ่บ